สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามากๆ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ คือเรื่องของแสงค่ะ
ครับผม
รู้ไหมคะว่าแสงเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เรามองเห็นนะ แต่มันคือตัวควบคุมนาฬิกาชีวิตหรือ Circadian Rhythm ในสมองเราเลย
ใช่ครับ ผ่านส่วนที่เรียกว่า Suprachiasmatic Nucleus หรือ เอส ซี เอ็น
เอส ซี เอ็น นะคะ
ครับ
เหมือนเป็นนาฬิกาหลักของร่างกายเราเลย ซึ่งการเจาะลึกครั้งนี้เราก็จะมาดูกันว่าแสงแบบต่างๆ เนี่ย รวมถึงช่วงเวลาที่เราเจอแสง มันส่งผลกับการนอน อารมณ์ การทำงานสมองหรือแม้แต่สุขภาพระยะยาวเรายังไงบ้าง
อืม ซึ่งมันท้าทายเหมือนกันนะครับ เพราะชีวิตยุคใหม่เนี่ย เราเจอแต่แสงประดิษฐ์เต็มไปหมด โดยเฉพาะแสงสีฟ้าจากหน้าจอ จากหลอดไฟ แอล อี ดี
ใช่ค่ะ มันก็มารบกวนจังหวะธรรมชาติของร่างกายเราไปหมดเลย เกิดเป็นเอ่อที่เขาเรียกว่ามลภาวะทางแสงขึ้นมา
ถูกต้องครับ ซึ่งก็นำไปสู่ปัญหาได้หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวน หรืออาจจะร้ายแรงกว่านั้น
ค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือ มาทำความเข้าใจเรื่องนี้กัน แล้วก็หาวิธีจัดการแสงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น
ครับผม มาเริ่มที่กลไกกันก่อนเลยไหมครับ ตัว เอส ซี เอ็น ในสมองที่คุณพูดถึงเมื่อกี้
ได้เลยค่ะ ตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อผู้ควบคุมหลักเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นศูนย์กลางควบคุมจังหวะชีวิตเราเลย แล้วแสงเนี่ยก็คือตัวกระตุ้นภายนอกหรือ Zeitgeber ที่สำคัญที่สุด
แสงคือตัวกระตุ้น
ครับ ในดวงตาเราจะมีเซลล์พิเศษชื่อ ไอ พี อาร์ จี ซี ซึ่งมันไวต่อแสงโทนสีฟ้ามากเป็นพิเศษเลยนะ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ นาโนเมตร
อ๋อ แสงโทนฟ้า
ครับ พอเซลล์นี้เจอแสงสีฟ้า มันก็จะส่งสัญญาณตรงไปที่ เอส ซี เอ็น เลย บอกว่า เฮ้ ตอนนี้กลางวันแล้วนะ ตื่นได้แล้ว
เหมือนเป็นสัญญาณธรรมชาติมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ วิวัฒนาการมาเพื่อแยกแยะแสงสว่างตอนกลางวันกับตอนเย็นออกจากกัน
แปลว่าถ้าจังหวะนี้มันรวนขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้กระทบแค่เรื่องนอนอย่างเดียวแล้วสิคะ
ไม่ใช่แค่เรื่องนอนเลยครับ มันกระทบไปทั้งระบบเลย มีงานวิจัยเชื่อมโยงไปถึงความเสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวาน หรือแม้แต่อาการซึมเศร้าด้วย
โห กระทบเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ เพราะมันไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนสำคัญสำคัญอย่างเมลาโทนิน
ฮอร์โมนง่วงนอน
ใช่ครับ ตัวนี้ร่างกายจะสร้างเมื่ออยู่ในที่มืด แต่พอเจอแสงปุ๊บ โดยเฉพาะแสงสีฟ้า มันจะถูกกด ถูกยับยั้งทันที
นอกจากเมลาโทนินแล้วก็ยังมีเซโรโทนินอีกตัวใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกว่าฮอร์โมนรู้สึกดี
ครับผม ตัวเนี้ยมักจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราเจอแสงแดด ช่วยเรื่องอารมณ์เรื่องสมาธิได้ดีเลยครับ
ค่ะ
แต่ความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้ครับ คือแสงไม่ได้แค่เปิดปิดฮอร์โมนตัวใดตัวหนึ่ง แต่ยังควบคุมปฏิสัมพันธ์ระหว่างฮอร์โมนหลาย ๆ ตัวเลย ทั้งเมลาโทนิน เซโรโทนิน หรือแม้แต่โดปามีนที่เกี่ยวกับแรงจูงใจ
อ๋อ มันเชื่อมกันหมดเลย
ใช่ครับ การที่เราใช้หน้าจอเยอะๆ ก็อาจจะไปกระทบสมดุลตรงนี้ได้เหมือนกัน ทำให้รู้สึกเอ่อหมดไฟง่าย หรือไม่มีสมาธิ
ถ้าอย่างนั้นแสงธรรมชาติโดยเฉพาะแสงตอนเช้าๆ นี่คือมีประโยชน์มากๆเลยสิคะ
โอ้โห ใช่เลยครับ แสงแดดยามเช้า โดยเฉพาะช่วง หกถึงแปด โมงเช้านี่ ถือเป็นช่วงเวลาทองเลยนะ
ดีที่สุดเลย
ครับ ช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดี เพิ่มเซโรโทนิน คอร์ติซอลทำให้รู้สึกสดชื่นมีพลัง แล้วที่สำคัญคือมันเหมือนการรีเซ็ตนาฬิกาชีวิตเราให้ตรงเวลา
อ๋อ เหมือนกดปุ่มรีเซ็ต
ใช่ครับ ซึ่งจะส่งผลดีมากๆ ต่อการนอนหลับในคืนนั้นเลย ถ้าได้ออกไปเดินรับแสงช่วงนี้ด้วยจะยิ่งดีมากครับ
แล้วแสงช่วงกลางวันล่ะคะสำคัญไหม
สำคัญครับ แสงสว่างช่วงกลางวันก็จำเป็นต่อการรักษาความตื่นตัว สมาธิ ถ้าเราทำงานในอาคารก็ควรเลือกใช้แสงไฟที่สว่างหน่อย โทนสีอาจจะค่อนไปทางเย็น คล้ายแสงธรรมชาติ คือพวก cool white หรือ daylight
เพื่อให้เราตื่นตัว active
ถูกต้องครับ แล้วก็หาเวลาพักสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง หรือมองพื้นที่สีเขียวบ้าง ก็จะช่วยลดความเครียดได้
คราวนี้มาถึงด้านที่น่ากังวลบ้างค่ะ แสงประดิษฐ์โดยเฉพาะแสงสีฟ้าจากจอคอมจอมือถือเนี่ย มันส่งผลเสียชัดๆยังไงบ้างคะ
ผลกระทบที่ชัดเจนแล้วเราพูดถึงไปแล้วก็คือ การไปกดเมลาโทนินอย่างรุนแรงเลยทำให้หลับยากขึ้น คุณภาพการนอนแย่ลง
อืม อันนี้น่าจะเจอกันเยอะ
ครับ แล้วต้องมีเรื่องอาการตาล้า ปวดหัว จากการใช้จอมากๆ หรือที่เรียกว่า Computer Vision Syndrome
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีความกังวลเรื่องผลกระทบระยะยาวต่อดวงตา อย่างความเสี่ยงโรคจอตาเสื่อม หรือ เอ เอ็ม ดี โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กวัยรุ่น แต่ตรงนี้เอ่อต้องบอกว่าหลักฐานในมนุษย์ จากการใช้งานจริง ๆ ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง โดยเฉพาะเมื่อรวมกับปัญหามลภาวะทางแสงที่เราพูดถึงตอนต้นใช่ไหมคะ แสงไฟในเมืองตอนกลางคืนนี่มันสว่างจ้าไปหมด
ถูกต้องครับ มลภาวะทางแสงหรือ เอ แอล เอ็น เนี่ย มันยิ่งทำให้ผลเสียจากแสงสีฟ้าตอนกลางคืนแย่ลงไปอีก แล้วก็เชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพเยอะแยะเลยครับ นี่เป็นประเด็นที่ใหญ่กว่าแค่พฤติกรรมส่วนบุคคลแล้วนะ มันเป็นเรื่องระดับสาธารณสุข นโยบายผังเมืองเลยทีเดียว
แล้วในชีวิตประจำวันล่ะคะ เราพอจะจัดการเรื่องแสงรอบตัวเรายังไงได้บ้าง ให้มันดีต่อสุขภาพมากขึ้น
หลักการไม่ง่ายเลยนะครับ คือพยายามเลียนแบบจังหวะแสงธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เลียนแบบธรรมชาติ
ครับ ตอนเช้าอย่างช่วง หก โมงถึง เก้า โมง พยายามหาเวลาออกไปรับแสงธรรมชาติข้างนอกบ้างสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็ยังดี เปิดม่านรับแสงก็ได้
ค่ะ ช่วงกลางวันก็เน้นแสงสว่างหน่อย
ใช่ครับ แสงธรรมชาติได้ยิ่งดี หรือท่านในออฟฟิศก็ใช้ไฟที่สว่างโทนเย็นหน่อย cool white daylight เพื่อช่วยให้ตื่นตัว แล้วก็อย่าลืมพักสายตาจากจอบ้าง
สำคัญสุดน่าจะเป็นช่วงเย็นกับกลางคืนนะคะ
อันนี้สำคัญมากครับ พอตกเย็นหลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ควรเริ่มลดความสว่างของแสงลง แล้วก็พยายามลดการเจอแสงสีฟ้าให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยสักสองชั่วโมงก่อนนอน
พวกโหมดกลางคืนในมือถือช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้บ้างครับ แต่ทางที่ดีที่สุดคือพยายามเลี่ยงการใช้จอไปเลยก่อนนอน
แล้วห้องนอนล่ะคะ
ห้องนอนเนี่ยคือต้องมืดสนิทจริงๆครับ อาจจะใช้ม่านทึบแสง หรือถ้าจำเป็นก็ใช้ผ้าปิดตา ไฟในห้องนอนถ้าจะมีก็ควรเป็นไฟหรี่แสงได้ แล้วก็เลือกโทนสีอุ่นมากๆ warm white หรือถ้าเป็นไปได้คือแสงสีส้มสีแดงไปเลย ซึ่งรบกวนเมลาโทนินน้อยที่สุด
ความมืดสนิทนี่สำคัญมาก
สำคัญเหมือนเป็นเอ่อสารอาหารอย่างหนึ่งที่ร่างกายต้องการตอนกลางคืนเลยครับ เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนฟื้นฟูเต็มที่
การเลือกหลอดไฟในบ้านก็มีผลเหมือนกันนะคะ
มีผลครับก็เลือกตามกิจกรรมเลย พื้นที่พักผ่อนห้องนอนห้องนั่งเล่น ก็ใช้โทนอุ่น warm white ส่วนพื้นที่ทำงาน ครัว ห้องน้ำที่ต้องการความชัดเจนก็ใช้โทนเย็น cool white daylight ถ้ามีระบบไฟที่ปรับความสว่าง ปรับอุณหภูมิสีได้ อย่างพวกสวิตช์หรี่ไฟ หรือไฟอัจฉริยะก็จะยิ่งดีครับ
ค่ะ เหมือนใช้เทคโนโลยีช่วยให้เราปรับตัวเข้ากับจังหวะธรรมชาติได้ง่ายขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูแล้วแสงนี่มันส่งผลต่อร่างกายอารมณ์เราลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ
ครับผม มันควบคุมชีววิทยาเราผ่านนาฬิกาชีวิตนี่แหละครับ
สรุปก็คือการที่เราหันมาใส่ใจเรื่องแสงในแต่ละวัน ตั้งแต่การตื่นมารับแสงเช้า ใช้แสงกลางวันให้เหมาะสม ลดแสงสีฟ้าตอนกลางคืน สร้างความมืดตอนนอนเนี่ย เป็นกุญแจสำคัญเลยใช่ไหมคะสำหรับสุขภาพกายและใจ
ถูกต้องที่สุดครับ อยากให้ลองสังเกตสภาพแวดล้อมแสงรอบตัว แล้วค่อยๆ ลองปรับดู อาจจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆ ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากสิ่งที่เราแต่ละคนพอจะทำได้แล้ว ในระดับสังคมหรือระดับเมืองเนี่ย เราควรจะรับมือกับมลภาวะทางแสงที่มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนในวงกว้างนี้ยังไงได้บ้าง ถึงเวลาที่เราต้องกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ ระหว่างวิถีชีวิตยุคใหม่กับแสงสว่างยามค่ำคืน กันอย่างจริงจังแล้วหรือยัง อันนี้ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะ